ทุกอย่างค่ะก็เริ่มเริ่มแบบว่า balance ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยเออแต่ก่อนเราอาจจะแบบเครียดในเรื่องของการทำงานต้องทำงานทุกวันแต่ว่าช่วงนี้ก็ปล่อยจอยบ้างแบบมีไปเที่ยวไปลองอะไรใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆแบบนอกกรอบอะไรอย่างงี้บ้างค่ะ
ทำไมอยากนอกกรอบอะมีอะไรแบบเฮ้ยทำไมนอกกรอบสักหน่อยแล้วกันชีวิตเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อา
ก็หาอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเออบางทีแบบพอเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแบบแต่ก่อนก็คือตื่นมาเข้ายิมออกกำลังกายทำงานก็ออกกำลังกายเหมือนกันแล้วก็นอนเพื่อที่จะแบบตื่นมาเพื่อออกกำลังกายใหม่อะไรเงี้ยคือพอมันแบบซ้ำๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกว่ามัน burnout มันแบบ passion มันเริ่มหายไปอย่างเงี้ยค่ะก็หากิจกรรมใหม่ดูแบบเริ่มไปดำน้ำไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ทำไมมีเวลาว่างเยอะขึ้นพี่เบ้ค่ะเพราะก่อนหน้านี้เราจะดูแบบเรา
ค่ะ
busy ตลอดอะไรเงี้ย
มันก็อยู่ที่แบบการจัดตารางตัวเองแหละจริงๆเราก็ว่างตลอดแต่แค่เราไม่ได้เอากิจกรรมพวกนี้ใส่เข้าไปในชีวิต
เออ อ๋อ
แล้วตอนนี้พอเปลี่ยนปรับเปลี่ยนชีวิตอะค่ะทุกอย่างมันโอเคขึ้นไหมมันดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนะคะมันเป็นแบบเหมือนช่วงแบบทดลองหน่อยว่าเออเราชอบอะไรจริงๆอะไรที่ทำให้เราแบบมีความสุขในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เข้าช่วงแรงได้ยังคะ
ไม่ต้องขออนุญาต
ถามก่อน
ต้องขออนุญาต
แรงมากแกล้งบ้านอะแอะ
ต้องขออนุญาต ต้องขออนุญาตถามเรื่อง
อ่ะตอนนี้สถานะสถานะพี่เบ้
เพราะมันมีข่าวมาสักพักแล้ว
สถานะเหรอคะ
อืมหลายคนยังไม่ได้ยิน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักพัก
จากปากเรา
ใช่
ค่ะก็ประมาณนั้นประมาณนั้นเลย
ก็คือตอนนี้โสดเนาะกลับมาโสด
ใช่ค่ะ
เออ
ขออนุญาตถามได้ไหมว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง
ที่จริงอืม
มันก็เป็นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยแบบนิสัยส่วนตัวของเราคือเราเป็นคนที่เหมือนโอเคกับทุกสิ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนไม่ได้คุยไม่ได้ปรับความเข้าใจอะไรแบบจริงจังอะไรเงี้ยจนเออมันก็อาจจะแบบเริ่มมีการแบบละเลยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะจนจนวันหนึ่งมันก็
อืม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  เออ
เป็นอย่างงี้
เออที่จริงมันผ่านการคุยกันมาไหมคะพี่เบ้ว่าแบบมันน่าจะเราน่าจะไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึก็คุยมาเรื่อยๆนะคะหมายถึงแบบเออมีมีการแบบพูดเรื่องนี้แต่ว่าไม่ไม่คุยกันต่อ
อืม เออ
มีแบบพูดขึ้นมาแต่แบบไม่ได้คุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเหมือนแบบเป็นปัญหาปัญหาสะสมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เบ้
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ระยะเวลาในการที่จะแบบตัดก่อนตัดสินใจอะค่ะมันนานไหม
ระยะเวลาเหรอคะก็จริงๆก็เป็นเป็นเป็นปีเหมือนกันนะมันก็จะมีช่วงแบบอ่ะมีคุยแล้วก็มีแบบมีดีมีคุยมีดีเนี่ยจริงเหมือนปกติคนปกติทั่วไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเราก็พยายามปรับปรับกันสุดทางแล้วใช่ไหมคะ
ก็พยายามกันแล้วนะคะอืม
ตอนนี้ถือว่าโอเคหรือยังกับสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยพี่เบ้
สภาพจิตใจ
ก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นซึ่งจริงๆเราก็อยู่กับตัวเองมาตลอด <laughs> แต่แต่ก็แค่แบบอ่ะอย่างอย่างที่บอกคือพยายาม
อืม เออ
balance ชีวิตมากขึ้นแล้วก็โฟกัสที่แบบ ความสุขของของตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นมันมัน hurt หนักไหมคะตอนที่มีข่าวแรกๆเลยที่แบบมีเป็นข่าวลือออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ก็มีมีมีเหมือนกันแบบปกติทั่วไปเลยแต่ว่าเราไม่ได้แบบเกลียดกันคือทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ยังทำงานด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนที่ดีด้วยต่อกันนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อแสดงว่ายังมีธุรกิจมีอะไรที่ทำด้วยกันโอ
แสดงว่า
มีมีมีทุกอย่างแบบโอเคมากๆค่ะ
เค
ก็เรียกว่าจบด้วยดีใช่ไหมคะแบบว่าก็คุยกันด้วยความเข้าใจ
ใช่
อันนี้แค่แบบว่าแบบห่างเพื่อปรับตัวหรือว่าแบบว่ามันสามารถกลับมาแบบเหมือนเดิมได้ไหมคะ
อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆใช่
อืม เพื่อนๆคนรอบตัวล่ะครับพี่เบ้ค่ะเขาเขารู้กันอยู่แล้วไหมเหมือนอัปเดตกับเราตลอดหรือว่ารู้พร้อมกับชาวโซเชียลชาวเน็ตเลย
ก็จริงอ่ะเราจะเป็นคนที่เก็บทุกอย่าง
อืม
คือเพื่อนก็ไม่ปรึกษา <laughs> ความความเข้าใจก็ไม่ไม่ปรับ
อ๋อ เออ
พ่อแม่ก็ไม่บอก <laughs> คือแบบเพราะเราเป็นคนแบบนิสัยแบบเก็บอะไรเงี้ย
เออ คือเก็บไว้คนเดียวเลย
ใช่ใช่มันก็เลยแบบอ่าก็จะมีแบบเพื่อนบางคนที่ที่คอยสังเกตที่คอยรู้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรู้เข้าใจแต่ก็รู้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบรู้เข้าใจแต่ก็จะมีบางส่วนที่ที่เพิ่งมาทราบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออแล้วเพื่อนเขาเป็นห่วงเราไหมเพราะว่าด้วยความเราเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไรอย่างเงี้ยพี่เบ้
ก็มีก็มีบอกเหมือนกันว่าเออถ้าเกิดมีอะไรต่อไปนี้ก็คือให้แบบพยายามพูดออกมาอย่าเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ แต่มันไม่ได้มีแบบเอฟเฟกต์กับตัวเราใช่ไหมคะการที่เราแบบไม่ได้บอกคนรอบตัวหรือคนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่จัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ค่อนข้างเก่งคือพอเรารู้สึกว่าแบบเออเริ่มเริ่มเครียดเริ่มแบบมีอะไรที่แบบไม่ถูกใจอะไรเงี้ยเราก็จะมีวิธีการทำให้เราตัวตัวตัวเราเองแบบสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยพอมันทำอย่างงี้ไปเรื่อยๆมันก็เลยรู้สึกว่าแบบบางทีแบบสิ่งนี้มันเป็นเรื่องเล็กก็เลยแบบมองข้ามอะไรไปได้
อ่า เออ
ตอนมีตอนมีอักษรย่อออกมาเราตกใจไหมอักษรย่อข่าวว่า
อ๋
ว่าเป็นแบบว่าว่าเราว่า
อ ตกใจไหมเหรอคะก็ก็ไม่ได้ตกใจแต่ก็แค่แบบรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะออกมาพูดเพราะว่า
อืม
ปกติเนี่ยเราจะไม่ใช่คนที่แชร์เรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เราแบบภูมิใจ
อืมอืม อ่า
ในการที่จะแบบบอกต่ออะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยก็เลยรอวันที่พร้อมมีโอกาสดีกว่าแล้วค่อยพูด
ใช่ก็แบบรอจังหวะรอเวลาอะไรต่างๆให้แบบเพราะมันเป็นเรื่องของของหลายฝ่ายอะไรเงี้ยให้ทุกคนแบบรู้สึกแบบสบายใจ
อืม อ่า
ให้ได้ก่อนอะไรเงี้ย
เออ
ตอนนี้มันเป็นเพราะแบบไลฟ์สไตล์หรือเปล่าที่ทำให้เราตัดสินใจแบบไลฟ์สไตล์ก็สำคัญ
ไลฟ์สไตล์จริงๆมันก็ปรับได้หมดอะค่ะจริงๆตอบไม่ถูกเลยอะเออมันอาจจะเป็นเรื่องของแบบความความรู้สึกด้วยแล้วก็สิ่งที่มันแบบสะสมมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อืมหลายคนก็ช็อกเหมือนกันเพราะแบบว่าก่อนอันนี้คือแบบก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นคู่พี่เบ้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมแต่ว่าผ่านมาแล้วตอนนี้คือทุกอย่างมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะกลับมาแบบ
ทำมาแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ใช้ชีวิตได้ปกติ
ชีวิตก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
อืม มันสามารถเริ่มใหม่ได้ไหมพี่เบ้หรือว่าเราพอและเรื่องนี้เรื่องความรักเอาไว้ก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ไม่พอพออะไร <laughs> พูดไป
เหรอไม่พอก็คือสามารถเปิดใจได้เลย
เราเราก็เหมือนจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยเราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองได้
อืม
แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าจะไม่คุยกับใครเลยชีวิตนี้จะแบบว่าครองโสดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคือปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นตามจังหวะของมันอะไรเงี้ยเออเพราะแบบเราก็แบบ
อ่า
เรียนรู้ในในอดีตที่ผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าเราไป plan ไปเร่งไปแบบตั้งเป้าหมายว่าตอนนี้ต้องแต่งงานครบงี้กี่ปีต้องแต่งงานหรือว่าต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบจังหวะไม่ดี
อ่า อ๋อ
มันมันมีผลกับการตัดสินใจกับความรักครั้งใหม่ในอนาคตไหม
ครั้งใหม่
ก็มีค่ะทุกๆเรื่องที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ชีวิต
อืม
ให้เราแบบโตมากขึ้นให้เราได้เรียนรู้อยู่แล้วนะคะ
อ่า
เหมือนก่อนหน้านี้เราห่างโซเชียลไป เป็นเพราะว่าอะไรอยากพักใจหรืออยากอะไร
ขี้เกียจถ่ายรูป
หรอ
<laughs> จริง
ก็คือแบบพักเลยพักไปเลย
ขี้เกียจถ่ายรูป
แล้วเพราะอะไรพี่เบี้ยเราก็ออกกำลังกายตลอด ไปเที่ยวไปอะไรตลอด
ไปเที่ยวแล้วก็เพิ่งรู้ว่าการไปเที่ยวแบบไม่ถ่ายรูปอ่ะ
อ่า
มีความสุขมาก
มันได้ enjoy moment เนาะ
มันได้แบบเห็น ในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแบบไม่ได้ผ่านจอไม่ต้องมีการแบบรีบตื่นขึ้นมาเพื่อถ่ายรูปก่อนกินข้าวเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวซิกแพคมันจะไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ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 
ก็จะแบบไม่ค่อยมี moment นั้นก็คือใช้ชีวิตจริงๆ
เออ
enjoy กิจกรรมต่างๆจริงๆ
เออ
ถ้าเกิดอาจได้มีเวลาถ่ายรูปก็ค่อยถ่ายแต่จะไม่แบบว่าทริปนี้ฉันจะต้อง
อ่า
มีแบบ shooting หนึ่งสองสามสี่วันที่หนึ่งชุดนี้วันที่สองชุดนี้ไม่มีแล้ว
เออ เออ
ได้แบบใช้ชีวิตจริงๆแล้วมีความสุขมากๆก็เลยอาจจะแบบเห็นรูปน้อยหน่อยแต่ว่าพอการใช้ชีวิตมันก็ต้องใช้ตังค์อะเนาะ
เออ เออ เออ
เราต้องกลับมาอัปเดตหน่อย <laughs> คอนเทนต์
เออ ต้องมีคอนเทนต์ให้คนไม่ลืมหน้าแสดงว่านิวเบเบ้คือเป็นคนที่แบบยืดหยุ่นขึ้น
ยืดหยุ่นมากขึ้นเลยจริงๆเนี่ยนี่คืออย่างหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตว่าเราก็อย่าไปเครียด
อืม
กับตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออให้ให้ตัวเองได้ลองล้มดูบ้าง
อืม อ่า
แล้วก็ลุกขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ก่อนคือจะรู้สึกว่าแบบล้มไม่ได้
เออ อ่า
พลาดไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็ผิดพลาดบ้างอะไรบ้างเออชีวิตเนี่ยตอนนี้คือจะกลับมารับงานมากขึ้นไหมคะพี่เบ้
ใช่ค่ะ ก็กลับมารับรับอยู่ตลอด
เออก็คือในวงการงานแสดงหรืออะไรอย่างงี้ก็คือกลับมา
ค่ะ
ติดต่อได้
ได้
กลับมาได้ค่ะ
เออ
ตอนนี้มีอะไรที่จะได้เห็นได้เจอเบเบ้ใกล้ๆนี้มีไหมคะ
อืม
จริงๆ ถ้างานที่โฟกัสตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเป็นเทรนเนอร์อะเนาะใช่ก็เบย์ก็เปิดคอร์สออนไลน์สอนออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ใน
ค่ะ
YouTube ที่อาจจะแบบขยันมากขึ้นอะไรเงี้ยเออลงคลาสออกกำลังกายมากขึ้นหรืออาจจะมีแบบคอนเทนต์ใหม่ๆให้ให้หลายๆคนได้รู้สึกว่าแบบการออกกำลังกายเป็นเป็นเรื่องสนุกแล้วก็อยากจะลองดูค่ะเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ เออก็จะได้เห็นมากขึ้นเนอะในโซเชียลในแบบคอนเทนต์ต่างๆกลับมาแล้ว
ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณ